วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับลวดหนามเซนเทคโปรกันค่ะสำหรับจุดเด่นของลวดหนามเซนเทคโปรนะคะสามอย่างนั่นก็คือกันสนิมได้ยาวนาน สิบห้าถึงสามสิบ ปีเลยค่ะลวดหนามเซนเทคโปรยาวกว่าคุ้มกว่าลวดหนามทั่วไปมีสองขนาดด้วยกันค่ะขนาด ห้าสิบห้า เมตรและ หนึ่งร้อยสิบ เมตร ลวดหนามเซนเทคโปรมีเส้นลวดที่เงาสวยสะดุดตาค่ะ ปลอดภัยเป็นมิตรต่อสัตว์เพราะว่าไร้สารตะกั่วค่ะ ที่สำคัญแถมฟรีกิ๊บล็อกขนาด ห้าสิบห้า เมตร แถม ยี่สิบห้า ตัว ขนาด หนึ่งร้อยสิบ เมตร แถมไปเลย ห้าสิบ ตัวค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่อลวดเซนเทคนะคะ สามารถติดตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายค่ะ